ก็มีเรื่องให้ปวดหัวตลอดเลยนะ กับเจ้าแบตเตอรี่ที่เราจะใช้กับเจ้า XMAX คันนี้นะ คือ โอเค เดี๋ยวเราจะให้ดูเจ้าแบตที่เราใช้แล้วมันเสื่อม ประสิทธิภาพไปนะ ก็คือเจ้าตัว นี้นะฮะ เป็นแบตของ GS Battery นะ ก็ ตัวนี้สเปคคร่าวๆมันนะ ก็ 7.4 mAh ก็ 20 HR หรือว่า 20 ชั่วโมงเนี่ย 120 CCA นะ ก็เป็นสเปคที่ standard ติดรถมานะครับ แต่ว่าผมไปดูตามท้องตลาดแล้วอ่ะ มัน หาสเปคนี้ ไม่ค่อยได้ มันก็จะมีเหลื่อมไปนิดนึง ลดมานิดหน่อย ซึ่ง จะเอายี่ห้อดีๆ อย่างพวก BS GS หรือว่า FBE ที่มันแพงๆหน่อยฮะ มันก็แบบ หาค่อนข้างยากนะ ถ้าจะสั่งจาก Shopee Lazada พวกเนี้ย มันก็ได้แหละ แต่แบบเราก็กลัวแบบว่า ได้ของที่แบบ แม่งเอาไปทำมาใหม่ แล้วก็เลยแบบ เสาะหากันค่อนข้างยากหน่อย ครั้นเราจะไปเอาแบบตรงรุ่นตรงศูนย์เลยนะ ก็สู้ราคาไม่ค่อยไหวนะ ก็คือ 1,900 บางที่ก็ 2,000 นิดๆ อะไรเงี้ย เราก็เลยไปได้ ไอตัว แบตเทียบที่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งมาเป็นแบตตรงรุ่นของ xmax 300 นะ ก็จะเป็นยี่ห้อ RR รหัสของเขาเป็น JTZ8V ของ GS เนี่ยเป็น GTZ8V นะฮะ ซึ่งผมหาความต่างเนี่ยไม่ค่อยเจอนะว่าไอ้ระหว่าง GTZ กับ JTZ เนี่ยต่างกันยังไง ก็เดี๋ยวใครรู้ก็ เม้นตอบด้านล่างทีนะ ก็คือตัวนี้สเปคเท่ากัน 12 โวลต์ 7.4 แอมป์นะ ก็ ไอ้ตัวเนี้ย เขาบอกว่ามันเป็น High CCA นะ ซึ่ง มันไม่มีค่าตายตัวไงว่ามัน CCA เท่าไหร่อย่างตัวเนี้ย 120 CCA ใช่ไหมมันก็จะเป็นค่าอะไรนะ Cool Cranking Amount ก็เป็น ประมาณว่า CCA ยิ่งเยอะ ยิ่งสตาร์ทติด ง่าย แต่ตอนเนี้ยมันบอกว่าเป็น High CCA ซึ่งมันไม่มีค่าตัวเลขที่แน่นอน เราก็ยังงงๆอยู่ว่า สรุปมึง CCA เท่าไหร่นะ มึงจะ High มากน้อยแค่ไหนไม่รู้เหมือนกัน ส่วนสเปคอื่นๆนะ ไม่ค่อยมีรายละเอียดบอกมาเท่าไหร่นะ High CCA แค่นี้เอง ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนเข้าไปที่เจ้าคันนี้ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะพามาดูเจ้าแบต ตัว ฉุกเฉินที่เราใช้ไปก่อนหน้านี้นะ คือผมทำคลิปลงไปแล้วแหละรอบนึง แต่ตัวเนี้ยมี คนเขาบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นเถอะ เพราะเวลา เราไปไกลๆเงี้ย เราจะได้มั่นใจว่าแบตมันจะไม่ไปเดี้ยงกลางทางแน่นอนนะ คือเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นแบต ยี่ห้อ OD นะ ที่เนี้ยในตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นเจลแบตเตอรี่ ซึ่ง ค่ารายละเอียดของมันเนี่ย มันไม่ได้ ละเอียดเท่ากับ ของตัว GS รถมานะ อย่างตัวเนี้ยมันเป็น OD GEL Battery รหัสว่า YTZ7 12 วัตต์ 7 mAh 10 HR หรือ 10 ชั่วโมงเนี่ยนะ ก็ 12 โวลต์เท่ากัน 7 mAh นี่คือน้อยกว่า 4.4 แหละ ของ GS เป็น 7.4 และของ GS เป็น 20 ชั่วโมง อันนี้เป็นแค่ 10 ชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นลูกเล็กกว่ากันนี่เองนะ แล้วก็ค่า CCA ไม่ได้ระบุมานะว่ามันเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้แบบตอนเนี้ยเวลาที่ผมสตาร์ทรถเนี่ย มันก็จะแบบว่าติดค่อนข้าง ยากนิดนึง คือแบบมันต้องลากอะแทนที่จะแบบกดชึ่งติดนะ ไม่ใช่ อันนี้แบบ เหมือนแบบรถกูจะไม่ติดอะไรประมาณนี้นะ เราก็เลยแบบต้องไปหาอะไรที่มัน ค่าตรงรุ่น ดีกว่านะเราจะได้แบบไปไหนสตาร์ทที่ไหนก็จะมั่นใจนะ แต่ว่า ให้ความรั้นของเรานะ คือเราอยากทดลองไปเรื่อยไง หาความพอดีของมันว่า คุณภาพที่มันพอดีกับราคาที่มัน พอดีอ่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่เราดันรั้นไง <laughs> แล้วตอนแรกไปหาดู BS Battery ซึ่งไอ้ค่า mAh ของมันอ่ะมันอยู่ที่ 6 mAh ไง เราก็เลยแบบเชื่อทำไมมันน้อยอย่างวะ แล้วก็ราคามันก็แบบ 1,300 กว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวเนี้ยผมได้มาราคาประมาณพันนิดๆนะ ซึ่งไอ้ราคาเนี่ยมีหลายราคามากใน Shopee Lazada นี่เริ่มตั้งแต่ 800 ไปนะ รุ่นเนี้ยนะ 800 ถึง 1,200 ตัวเนี้ย แต่ที่ผมได้มาที่ ร้าน แถวๆคลองถมอะมันอยู่ที่ 1,100 ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยน แล้วก็ลอง ดูนะครับว่ามันจะใช้ดีไหม สตาร์ทกดชึ่งติดไหม มัน High CCA เหมือนที่เขาว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลย สำหรับเจ้าแบตเนี่ยครับ มันจะมี อยู่ 2 สัญชาตินะ อย่างของ GS เนี่ยฮะ มันจะเป็น Make in Indonesia นะ ส่วนน้ำหนักเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันหนักเท่าไหร่ ก็ ตกอยู่ที่ 2.6 กิโลกรัมนะ โอเค อันนี้ก็คือแบต GS ของ Make in Indonesia นะ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแบต RR เขาบอกว่ามันเป็น Make in Thailand เราก็เลยจะมาให้ดูนะครับว่าเจ้า RR นะครับมันหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะ ชึ่ง โอเค น้ำหนักอยู่ที่ 2.4 กิโลกรัมนะ ก็ต่างกันอยู่ที่ประมาณ 2 ขีด สำหรับแบตนะ เนี่ยครับ GS กับ RR ความต่าง คืออันนี้คือลูค่า CCA อันนี้แม่ง High CCA มึงก็ไม่บอกเป็นตัวเลขมาเลยเนาะว่ามึงเท่าไหร่นะ เจอแล้วนะ ถอดมาแป๊บเดียวเอง ก็เจอแบตแหละว่า ถอดง่ายมาก ช่องหลวมอะ แบตมันไม่ตรงรุ่นนะทำไงได้ ทีนี้ ก็ทำการเปลี่ยนมันออกมาซะ หลังจากที่เราทนใช้มาประมาณ เดือนนิดๆนะ ก็อย่างที่บอกในคลิปแรกนะว่าเราใช้ฉุกเฉินจริงๆ พอเรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนให้มันได้ตรงรุ่นหรือว่า ตามสเปคของมันนะ เราก็มีทำได้เลยทันที ไม่ต้องรอนะ ก็จะเข้าล็อกเดิมของมันเกือบเป๊ะๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองกดสตาร์ทดูนะ ดูขนาด ไฟนะว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่ อ้าว 12.1 นะ ก็ น้อยกว่าเมื่อกี้นิดนึง ก็เดี๋ยวเวลาขับไปมันน่าจะดีขึ้นปะวะ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทดูแล้วกันเนาะ Traction on ดูไฟนะว่ามันขึ้นเท่าไหร่ เมื่อกี้ที่เปิดมานะมันสตาร์ทที่ 12.1 อันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 13.3 แล้ว ถ้าเป็นค่า standard นะทั่วไปของ XMAX นะมันจะอยู่ที่ 14 นิดๆนะเวลารถวิ่งอ่ะพอเวลาแบบรถจอดหรือว่ารถอะไรที่มันไฟมันไม่มีการเดินอ่ะมันก็จะมาลดเหลือที่ประมาณ 12 เป็นหลักๆนะ ก็ประมาณนี้นะขึ้นมา13แล้ว ดูนะว่ามันจะขึ้นอีกไหม 13.8 ต้องไปวิ่งไกลๆมันถึงจะรู้ว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่แน่นะ อันนี้มัน stop อยู่ที่ 13.8 เดี๋ยวเราลองปิดเครื่องดูก่อนนะ ลองใหม่ 12.5 ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือรถปกตินะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็ไฟมันก็อยู่ประมาณนี้แหละฮะ เดี๋ยวลองดูสักวันสองวันนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึง ระหว่างนี้ก็น่าจะพอดีแหละ ตัดเสร็จนะ โอเค ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งแหละ ก็จะมาพูดถึงว่าเจ้าแบตที่เราเปลี่ยนไปอ่ะ มันเป็นยังไงกันบ้างนะ ขณะนี้มาดูแบตในตอนเช้านะ อยู่ที่ 12.5 นะ เหลือประมาณนี้ ตอนนี้ใช้มาสักพักนึงแหละ มันก็ค่อนข้างจะปกติแล้ว แล้วทีเนี้ยเราก็จะมาพูดถึงว่าการสตาร์ทกันอะไรเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะ โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ไม่อึกอักเหมือนอีลูกเดิมอ่ะ ไอ้ลูกเล็กอ่ะ คราวนี้เอาไปใส่คันนู้นเรียบร้อยแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วถือว่าแบต OD เอ้ย ทุย ไม่ใช่ แบต RR เนี่ย มันก็ ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดีเลยนะ เมื่อเทียบกับ แบต GS ที่มันเป็นแบตตรงรุ่นแล้วก็ติดรถมาเนี่ย ถือว่าไม่แพ้กันเลย ถือว่าสะพาน